กลับมาอยู่ในช่องกายครับแล้วนะครับผม ทุกคนดูนี่ครับ ผมไปฟาร์มตังมา ร้อยสี่สิบห้าล้านครับผม ทุกคนคิดว่าเยอะไหมครับ ผมไปฟาร์มมาประมาณ ชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงนะทุกคน นี่ผมได้นี่ด้วย อันนี้คูณโคตรเยอะเลยนะ มา มาดูกันนะครับ เราทำอะไรได้บ้าง โอ้ย ปื๊ดนี่ครับผม ไม่สะกิดเลยครับผม ปื๊ดอีกครับผม อือหือสะกิดเลยนะครับผม โอ้โห กลายเป็นตัวอะไรแล้วทุกคน ช่วยบอกผมดีครับผมกลายเป็นตัวอะไรแล้ว ไม่เป็นไรนะทุกคนปื๊ด มาครับสิบล้าน ปื๊ด เอาคนทำไมผมซื้อไม่ได้ อ๋อมันหนึ่งร้อยล้านนะทุกคน โอ้โห ผมก็หน้ามืดตามัวกดไม่รู้นะครับ มาหนึ่งอันนะครับผม ขอดีๆเด็ดๆนะ หกก็ถือว่าน่าจะได้นะ แต่ยังไม่ภูมิใจนะทุกคน ขอแบบดีๆอ่ะ โอ้โหทุกคนครับ อืม โอ้โห ทุกคน โอ้โหไม่ได้เลยนะครับผม โอ้โหคุณอยากได้สามเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ได้เลยนะครับผม สามเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ หกอีกแล้วครับผม รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ตังค์ไม่มีแล้วครับผม สามเปอร์เซ็นต์ครับ อ่าเรียบร้อยครับ มันต้องอย่างนี้ครับทุกคน โอ้โห อัพเลยครับผม อัพเลยครับ ไม่พูดร่ำทำเพลงครับผม อัพเลยครับ อัพเลยครับ ตังค์ผมแบบโคตรเยอะครับทุกคน ปื๊ดปื๊ดปื๊ดทุกคนดูดิร้อยเจ็ดสิบห้าล้านผมอะหมดโคตรเร็วอะ ยังไม่ถึงสี่ยังไม่ถึงสามนาทีนะทุกคน ไปกันครับผม ทุกคนคิดว่ามันดีไหมครับโอ้ไปยังปังปังปังโอ้โหทุกคนแป๊บเดียวดูดิเลยครับ สามแสนครับทุกคน โอ้โหโอ้โห ล้านแล้วทุกคนล้านแล้ว เป็นไงทุกคนครับผมฟาร์มนอกรอบแป๊บเดียวครับปกติได้สามแสนผมก็ สี่แสนผมก็ดีใจแล้วใช่ไหมครับ ดูนี่ครับ แป๊บเดียวสามล้านครับทุกคน โอ้โห อันนี้สามเปอร์เซ็นต์ทุกคน หากว่าจะออกนะทุกคน ถ้าทุกคนคิดดูครับ ถ้าผม ได้ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นยังไงครับ บอกเลยครับว่า โคตรดีครับ บอกแค่นั้นเลยครับ อันต่อไป แปดสิบห้า ล้านนะครับผม ศูนย์จุดสอง ล้าน ไม่ต้องเอาไปทำนะ อัพอันนี้เลยครับผม นี่นะครับ ของดีครับผม ปึ๊บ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  ไปกันต่อนะครับผม อือหือ รวยเละครับรวยเละ โอ้โหเก้าแสนล้านหนึ่งครับผม อือหือ อือหือ อือหือทุกคนดูดิ สามล้านแล้วนะครับผม สี่ล้านแล้วครับผม โอ้โห ผมลืมบอกทุกคนครับ อันนี้เป็น part ที่สามแล้วนะครับผมของเกมหักกระดูกนะครับผม ผมผมลืมพูดเปิดฉากนะครับ ลืมครับ แปดล้านครับ สวยงาม โอเคครับ อัพให้หมดครับ อัพอัพอัพให้หมดเลยครับ ปึ๊บ เก็บ บอกเลยครับ เงินผมนี่ ใช้แป๊บเดียวหมดนะครับผม นี้ผมพันล้านผมก็ใช้หมดนะทุกคน หมื่นล้านก็ใช้หมดครับ อือหือ โอ้โห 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 ทุกคน โอ้โห สามล้านแล้วครับ สามล้านแล้วทุกคน ห้าล้านครับ โอ้โห โอ้โห ตัวผมมันตามมาไม่ตามมาอยู่ครับ อือหือ เจ็ดล้าน แปดล้านครับทุกคน แปดล้าน โอ้โห เก้าล้าน ปึ๊บปึ๊บตัวของกำลังตามมาอยู่ครับ สิบล้านแล้วครับผม โอ้โห อือหือทุกคนเอ้ยอันนี้ผมเสำเร็จแล้วนี่ อือหือ ห้าล้านแล้วผม โอ้โห โคตรรวยครับทุกคน คือแบบ แต่ก่อนนะครับ แต่ก่อนล้านหนึ่งเนี่ยผมโคตรดีใจนะครับ ดูอย่างนี้ครับผม บอกเลยครับโคตรรวย โอ้โห โคตรรวยทุกคน รวย รวยเละตุ้มเปี้ย
แอนถูก
ปึ๊บ โอ้โหทุกคน เอาแล้วครับผม เดี๋ยวก่อนครับผม เราต้องใส่ให้สุดนะช็อตนี้ รวมกันไปคือ มาครับผม ผมขอ ให้สัตว์เลี้ยงผมกินอีก กินอีกครับ มาทุกคน มาครับผม ปื๊ด โอ้โห แสนสองครับแสนสอง หกแสนครับ อย่าเพิ่งหยุดนะครับผม ไปก่อน ปื๊ดปื๊ดปื๊ดล้านสองล้านครับ ยังไปได้ต่อนะทุกคน โอ้โห โอ้โห ช็อตนี้รวยครับ ช็อตนี้รวย ช็อตนี้รวยครับผม เจ็ดล้านแล้วครับผม แปดล้านแล้วครับ แป๊บเดียวสิบล้าน โอ้โห ทุกคน ทุกคนคิดดูดิครับ แป๊บเดียวสิบสามล้าน โอ้โห ช็อตนี้ โอ้โห โอ้โห เบิ่มเบิ่มครับ เบิ่มเบิ่มสามสิบสองล้านครับ
แข่งกระโดดข้าม
มาครับ
ใครโดดข้าม
รับ quest นะครับผม ปึ๊บ พีทครับเงียบๆครับพีท พีท พี่ถ่ายคลิปอยู่ ไปนะครับ ดูนะครับเราจะได้อะไรนะครับทุกคน เกลือครับ ว่าเราเอาไปอัพตรงนี้ดีกว่านะทุกคน ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 โอ้โห เอาละผม ฟาร์มเงินโคตรดีนะทุกคน
ยา ไม่
เอาละครับทุกคนหนึ่งล้านแล้วครับผม
พี่ได้ยินหมดแล้ว
ทุกคนครับอาจจะเสียงดังนิดหน่อยนะครับน้องผมมันเสียงดังนะครับผม
เล็กมาอยู่แล้ว
ทุกคนแป๊บเดียวแปดล้านนะครับผม โอ้โหทุกคน เศรษฐีดูไบนะครับผมเนี่ย โอ้โห บอกเลยครับผมว่าผมเศรษฐีดูไบ อีกสามล้านครับผมจะเก็บให้หนึ่งร้อยล้านนะผมจะไปซื้อสัตว์เลี้ยงนะครับทุกคน ไปกันเลยนะครับผม ปึ๊ รวยเละๆรวยนะผม ปื๊ดปื๊ดปื๊ด แปดแสนครับ หนึ่งล้านนะผม สองล้านเก้า สามล้านเจ็ด เอาแล้วครับจังหวะนี้ ห้าล้านครับ อือหือ โอ้โหทุกคน โอ้โหชนหนึ่งครั้งผมได้เป็นแสนนะทุกคน โอ้ย อือ ชนหนึ่งครั้งผมได้เป็นแสน ผมชนอีกแค่ แปดรอบเจ็ดรอบนะครับทุกคน ร้อยล้านครับ โอ้โหทุกคน ทองคูณสามครับ ได้เวลาแล้วครับทุกคน ที่ผมจะเป็นเศรษฐีดูไบ ปล่อยให้มันไหลไปนะครับผม โอ้ย เศรษฐีดูไบครับผม อือหือ ผมเลยแหละครับเศรษฐีดูไบ อย่าเพิ่งติดนะครับผม ติดมาเนี่ยผมท่อเลยนะทุกคน เอาละครับผม เสียวมันมันมันติดทุกคนเสียวมันไปไม่ไปต่อ โหทุกคนทุกคน โคตรเสียวเลยอะ เอาละครับไปยัง นะครับเก้าล้านครับ อืมสิบล้านครับ สิบล้านครับสิบเอ็ดล้านครับ โอ้โหคูณสามสามสิบสามล้านคูณหนึ่งสามสิบหกล้าน ทุกคนสามสิบหกล้านครับผม อือหือ หกสิบสองล้านแล้วครับทุกคน อีกแค่แป๊บเดียวครับ แค่แป๊บเดียว หนึ่งล้านแล้วทุกคน ไปแล้ว เปิดเตียง ระเบิดก็คันนะผม โอ้โห สี่ล้านแปดห้าล้านสองครับ หกล้านครับ เจ็ดล้านครับ โอ้โหบอกเลยครับ รวยเลยครับรวยเลย อือหือ อือหือ ระเบิดนะครับระเบิดก็คันนะทุกคน โอ้โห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 ทุกคน สิบสี่ล้านนะครับทุกคนครับ สิบห้าล้านครับสิบหกล้านครับ เจ็ดสิบเก้าล้านครับผม ปื๊ด ไปเลยนะครับผม แอะ เออ ซิ่งนะครับผม ซิ่งเลย โอ้ทุกคน ร่างคนไปนู่นละ ผมยังติดอยู่นี่เลย ไปแล้วไปแล้วตามทันแล้วผม ตามทันแล้วครับผม เอาร่างคนผมติดทุกคน โอ้โห อะไรเนี่ย ร่างโคนผมติด ผมต้องหาเงินคนเดียวทุกคนดูดิ พอร่างเงินผมติดผมยังหาไม่ถึงสิบล้านเลยครับทุกคน อืม ครั้งสุดท้ายเท่านั้นครับ ครั้งสุดท้ายเท่านั้น อ้าว โอเคครับไปครับ ได้ลาซิ่งครับผม ซิ่งครับ มาครับผม ผมกับโคกระดูกใครชนะครับ ไปแล้วจังหวะนี้โคกระดูกแซงผมไปแล้วครับทุกคน มาผมตามไปติดติดนะ เม็ดติดจริงๆครับ ติดหลืบนะผม โอ้ เอาละครับมาแข่งใหม่นะครับ แข่งใหม่แล้วโอ้กระดูกผมซิ่งครับ กระดูกผมซิ่งครับ ไปแล้วครับผม ไปแล้วครับผมจังหวะนี้ผมตามกระดูกผมทันหรือเปล่า อยู่เพียงข้างหน้าครับ กระดูกอยู่เพียงข้างหน้าครับผม กระดูกผมซิ่งมากครับผม โอ้โห ใส่เครื่อง G ใส่เครื่อง วี แปด ไปเลยครับผม โคตรแรงครับ
เงียบเงียบ
เอาละครับทุกคน สิบล้านครับ เงียบเงียบ ทุกคนครับจังหวะนี้โอ้โหร้อยล้านครับ
เอ๊ะมานั่งดูทีวี
เอาละครับทุกคน ปึ๊ด โอ้โห บอกเลยครับผม เอาทุกคนตกโลกเอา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  เอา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  เอา
ไปเอามะขามให้เอ้ยไปเอามะนาวอยู่คอกรั้วให้หน่อยดิ
ได้พุ่งนะ ทุกคนครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย